เนี่ย IQ 5ใช่ไหมเนี่ยของคุณเติ้ลใช่ไหม1มี8ไม่มี2ไม่เอ๊ะ2มี
ซื้อตัวนี้
เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ 4ตอนนี้
เป็นตัวที่
IQ อะไร IQ 4กันใช่ไหมเนี่ย 4 3 คนมนูน7 มี 4ไม่มี3ไม่มี
ตัวนี้สำรอง ชาร์จของได้
IQ 4อันนี้แสดงว่ารหัสชีวิตเรามีละมีมาตัวหนึ่งแล้วแต่อนาคตเลขอนาคตเราไม่มีเราต้องฝึกฝนเลข3เลข4รับผิดชอบความกลัวหรือว่าอะไรเอาจริงเอาจังต้องเป็นคนอันนี้ทำนองนี้รับผิดชอบอะไรเนี่ยเลข4เลข4นี่มีมา2ตัวถ้าไม่ใช่มีมาตัวหนึ่งแต่ว่าอนาคตไม่มีแต่ว่ามันอันนี้ก่อนเด็กมหาลัยเด็กมหาลัยเนี่ยอายุ18แล้วเนี่ยแบบลูกศิษย์มาที่กำลังจะขึ้นมหาลัยเป็นไงบ้างมันจะต้องฉลาดกว่าพวกไหน
มัน ถอดมัน ใช้ได้นาน
พวกประถมพวกม.ต้นม.ปลายใช่ไหมเพราะอะไรพวกนี้มันเรียนโอ้ระดับ4นี่คือว่าพวกนี้เรียนบ้างไม่เรียนบ้างเข้าห้องบ้างไม่เข้าบ้างก็สอบติดอ่ะบางทีอะไรนะ กระโดดข้ามชั้นได้พวกนี้คือว่าเด็กมหาลัยฉลาดเพราะว่ามันมีประสบการณ์มีอะไรมาแล้ว มันฉลาดขึ้นอ่ะ โอเคต่อไปเรามาดู IQ 5 IQ 5นี่1มี2มี8ไม่มี8ไม่มีนี่ก็คือว่า8ไม่มีก็ IQ 5ของเก่ามีแล้วนะเลข1พึ่งตัวเองตั้งแต่เด็กด้วยลำแข้งตัวเองแล้วก็2เนี่ยแยกแยะอะไรถูกต้องหมดนะแต่บริหารจัดการไม่มีคือว่าต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับบริหารเรื่องเงินเรื่องทองบริหารคนบริหารอะไรตรงนี้ เลข5เนี่ยนะจบด็อกเตอร์ละ
มาหน้ามี 12,000
ด็อกเตอร์นี่ปริญญาโทละ ปริญญาโทเลข5นี่เป็นไงบ้างด็อกเตอร์ก็เก่งกว่าละเก่งด็อกเตอร์นี่ถามใครเนี่ยเวลามีปัญหาใครจบด็อกเตอร์มา
อันนี้ 300 4K มันจะขาย กล้องครับ
แอบไม่บอกจะมาเนี่ยในนี้มีไหมมีด็อกเตอร์ไหมเนี่ย นะ
มีสตาร์ท
ไม่มีเลยอ่ะโอ้โหรุ่นนี้เสียดายเลยไม่มีด็อกเตอร์มีแต่ด็อกเตอร์เนี่ยเดี๋ยว
4K
ทำไมถึงด็อกเตอร์เนี่ยเราจบแล้วนะเนี่ยมาดูแล้วโอ้เนี่ย IQ 5 IQ 7 IQ 6เนี่ยคนนี้ด็อกเตอร์แล้วนะด็อกเตอร์ในอดีตไม่ใช่ด็อกเตอร์ปัจจุบัน ด็อกไปว่าอะไรหมาไม่ใจหมาเตอร์
Oppo ยอดนิยม
ก็ระดับมหาลัยแล้วแต่ชาตินี้น่าจะเราต้องเรียนต่อหรือว่าอะไร เลข5เนี่ย IQ 5นี่จะถามใครพวกนี้ไม่ค่อยมีถามใครละพวกนี้รู้เยอะ
1G
พวกนี้จะเริ่มรู้เยอะพวกนี้จะถามผู้รู้ ถามผู้รู้ใคร IQ 5บางยกมือหน่อยสิ IQ 5เนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยอันนี้ไม่เชื่อใครง่ายๆนะ เนี่ยคุณโอ๊ตก็ดีอันนี้ก็ดี อันนี้คุณเติ้ลใช่ไหมอันนี้มีไหม
เอาไว้ไลฟ์สด
ไม่มีใช่ไหม คุณโอ๊ตกับคุณเติ้ล 2 คน 5ไม่ค่อยถามใครใช่ไหมไม่ถามอนุบาลไม่ถามตาสาตามีแต่ไม่ใช่ว่าตาสาตามีไม่รู้เรื่องเนี่ยเราถามผู้รู้นี่บางทีสมมติว่า
มันเชื่อมต่อ
คนนี้เขาเป็นชำนาญในเรื่องตอกเส้นโอ้เขาเรียนมานานแล้วแต่เขาไม่ได้รู้หนังสือ เรายอมรับเราจะถามคนแบบว่าคนที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญอะไร รู้สึกไหม รู้สึกนะ โอเคต่อไป IQ 6ในนี้ไม่มี IQ 6 IQ 6นี่จะต่างหน่อยนะต่างที่ว่า จะต่างตรงไหนอ่ะ จะต่างตรงที่ว่ามีเลขซ้ำกัน1ตัวยกตัวอย่างเช่นว่าสมมติว่าอันนี้เป็น1984นะ 1984เรามาดู2มีไหม ไม่ได้1984ไม่ได้ วันที่เท่าไหร่นะ อันนี้เดี๋ยว2มันอยู่นี่ เดี๋ยวเอาคนที่ IQ 7นะ นี่เอาไปอันนี้กันนี้กันสมมติอันนี้เป็น1973ตรงนี้มี1 1ตัว เป็น1971หรือว่าอะไรนะ1971ก็แล้วกันสมมติ1971 2มีไหมมี9มีไหมมี2มีไหมมีแต่เลข1เนี่ยมันมีวันที่21อันนี้ก็มี1อันนี้ก็มี1 1มัน3ตัวเลยกลายเป็น IQ 6เลขอดีตมันมีเลขอดีตมันมีเกิน3ตัวไปก็หล่นมาขั้นหนึ่งหล่นมาขั้นหนึ่ง ถ้าไม่อันนี้ก็เป็น IQ 7 IQ 7เนี่ยเห็นไหม อาตมาเริ่มฉลาดเมื่อไหร่หรือเปล่าจะมาเรียนรหัสชีวิตเนี่ยอาตมาเลยขอบคุณอาจารย์ที่สอนรหัสชีวิตเนี่ยนะทำให้มาตื่นตอนไหนตื่นว่าโอ้อาตมาโง่มา36ปีนะเรียนตั้งแต่อายุเนี่ยตั้งแต่ปี1973จนถึง5 2005 2005 2005ตอนอายุ36ปีอาตมาเพิ่งมารู้ว่าอาตมาฉลาดตอนไหนนะมาดูเรียนรหัสชีวิต IQ 7เนี่ยอาตมาก็ชอบนะเวลาสอน IQ นี่อย่างนั้นเกือบครึ่งวันหัวข้อนอนเลข3มีไหมเรามีไหม เลข3มีนะ เลข0มีไหมมี เลข3มีไหมมี มีตัวหนึ่งเนี่ยถือว่ามีแล้ว แต่ใน8ตัวอาตมามีตัวไหนเกินบ้าง3มี2ตัวนะไม่มีเกินอาตมา IQ 7อาจารย์มองเห็นอาตมานะอาจารย์ท่านบอกว่าองค์ข้างหลังนี่ฉลาดอันนี้ไม่โง่ไอเราว่าไอเราฝังชิปเราไว้ว่าพ่อเราไม่รู้หนังสือแม่เราจบป .4 อะไรนะเราเป็นคนอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร คนบนดอยคนอยู่นั่นน่ะตะเข็บชายแดนนั่นน่ะ เลยรู้สึกว่ามีปมตัวเองเนี่ยเลข4เนี่ยมันจะมีปมแบบว่าขี้ขลาดขี้กลัวอะไรรู้สึกว่าเราไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษอะไรไม่มีเรียนภาษาไทยเก่งอะไรเลยเวลาพูดไม่ชัดเนี่ยมันจะมีปมอยู่ในใจลึกๆเนี่ย ก็ไปโรงเรียนเขาก็ล้อว่าเราโง่ไปมาบวชเณรเขาก็ว่าเราโง่อาจารย์ก็ว่าเราโง่ไปอยู่ไต้หวันพระเขาก็ว่าโง่ มีแต่คนว่าเราโง่เราโง่ตลอดเลย เราก็คิดนั่นเอ๊ะเราก็โง่นะเขาว่าเราโง่เราก็เลยโง่มีไหมคนที่ว่าเราโง่เราก็เลยยอมรับว่าเราโง่มีไหมอันนี้มีนะ
ไม่ยอมรับเลย
อันนี้ไม่ยอมรับนะเพราะว่าคิวแต่อันนี้ยอมรับไหมยอมรับใช่ไหมบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราโง่ยังไงพยายามฉลาดเราก็จะเนี่ยบางทีเราพูดอะไรไปปุ๊บเนี่ยเขาก็ว่ามันไม่ใช่ เราเลยก็มีปมมันเลยว่าโง่มาตามพอมันเรียนรหัสชีวิตปุ๊บอาจารย์ว่าเราเนี่ย IQ เท่าไหร่มีทุกตัวเลยไหม IQ 7โอ้อาตมาเลย เปลี่ยนเลยตั้งนั้นอาจารย์เหมือนกับอาจารย์ใส่โปรแกรมใหม่ว่าคุณเนี่ยฉลาดนะคุณไม่ได้โง่นะไม่เหมือนไม่ใช่ว่าเขาพูดโง่เราก็โง่ไปตามเขาว่านั่นแหละแต่มาแบบเหมือนกับมีอะไรนะกุญแจมา ปลดล็อกมา ตั้งแต่นั้นมาอาตมาเริ่มฉลาดเลย เริ่มฉลาดตั้งแต่ปีตอนอายุ3 ขวบมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วหลังจากปัจจุบันนี้ก็จะยิ่งฉลาดฉลาดขึ้นไป เพราะทำไมถึงว่าจะมาฉลาดได้ ระดับคนสิงคโปร์เนี่ยในประเทศไทยในเอเชียเราสิงคโปร์ไอคิวสูงมากคนฉลาดมากเพราะว่าคนในสิงคโปร์หนึ่งคนเท่ากับคนเอเชียหรือว่าไทยหรือพม่าเนี่ย4 คนสมองเขาเป็นคนฉลาดเรียนรู้อะไรดีอะไรดี นี่แหละจะมาเลยไปเลยมาไปสอนสิงคโปร์เริ่มต้นเปิดการเรียนการสอนเริ่มแรกจะมาไปเริ่มที่สิงคโปร์กันแล้วค่อยๆมามาเลเซียแล้วก็ภาคใต้แล้วก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาถึงที่กรุงเทพมาที่โลกแล้วก็ค่อยมาเริ่มต้นที่เชียงใหม่ พอสอนจะมาสอนไปบางทีพระขึ้นมานะจบปริญญา9จบด็อกเตอร์เป็นผู้พิพากษาตอนนี้ผู้พิพากษาวัฒนากรไม่รู้มาเป็นศาสตราจารย์สอนมหิดลมั่งโอ้รุ่นแรกๆนี่มีแต่หมอมาเรียนกับอาตมาทั้งนั้นเลย ปริญญาโทปริญญาเนี่ยเพลงนี้อาจารย์ thanom ทีปงฺกโรนี่ก็อาจารย์ชื่ออาจารย์สุอะไรนะตอนนี้ทำกัญชาเนี่ย อาจารย์สุนทรอันนั้นก็แต่งเพลงเก่งแต่งให้เพลงดังๆนักร้องดังไปหลายคนอันนั้นก็จบปริญญาโทบางคนมาเนี่ยเนียนมากพอเรียนจบเนี่ยเอ้ยจะมาสะดุ้งเฮ้ยอันนี้จบป.โทอันนี้จบป.เอกโอ้ลูกศิษย์มาเยอะเลยที่จบระดับด็อกเตอร์อาตมาก็ไม่รู้ทำไมเอ้ที่ไหนได้เราก็ไม่บอกเหมือนเราฉลาดเหมือนกันนะเริ่มอวดมันไม่ได้อันนี้ตัวเองแต่อันนี้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมีด็อกเตอร์มาเยอะเลยนะนับไม่ถ้วนเลยนะที่จบไปแล้วตอนหลังเนี่ยเรามาสอนเรื่องจะมาสอนเรื่องนวดเรื่องจัดกระดูกเรื่องหมอบางทีคนเราเนี่ยมันชำนาญไม่เชี่ยวชาญเหมือนกันบางคนหมอฟันก็ชำนาญฟันหมอตาก็ชำนาญตาหมอหูก็หมออวัยวะภายในก็ชำนาญเอ๊ะไอเราเป็นกระดูกเราชำนาญเรามีปัญหากระดูกเราชำนาญกระดูกเขาก็ไม่มีชำนาญนั่นนี่เขาก็มาหาเรา เราตอนหลังเนี่ยเราก็หลับหูหลับตาสอนไปเราเป็นอะไรที่เราเป็นเรารู้อะไรก็เราพูดที่เรารู้เราไม่รู้เราก็บอกว่าไม่รู้อย่างนี้ อันนี้เลข7เลย IQ 7 IQ 7กับ IQ 6นี่เวลามีปัญหาปรึกษาใครดีอ่ะ ถาม คุณวาสนาเนี่ยคุณวาสนาถามใคร
ถามใครใช่ไหม เวลามีปัญหาก็ข้างในเลย
ข้างในเลยเห็นไหมเหมือนกันเลย
เขาจะมีคล้ายๆกับว่าเขาจะรู้ว่าเขามี
อาตมา
master อยู่ข้างในอะ
ใช่ใช่ถูกแล้ว IQ 7เนี่ยไม่ถามใครเลยบางทีนะตัดสินใจเองทำเองบางทีของอาตมานี่อาตมา7กับ4อาตมา7 7กับ3ใช่ไหม7กับ3อาตมาเนี่ยการกระทำเนี่ยความคิดเนี่ยอาตมาไม่เป็นตัวคนเองอาตมาไปถามเพื่อนเฮ้ยกับวันนั้นพาเนี่ยไปเจอที่โรงพยาบาลอาตมาอยู่กับเพื่อนประมาณเนี่ยเกือบ30 ปีตอนก่อนแกมาทำโรงขนมปังอาตมามีอะไรก็จะถามเพื่อนบ้างถามอันนี้ถามบางทีถามยากบางทีเนี่ยถามบ้างแต่สุดท้ายฟังเขาไหม ไม่ฟังแล้วเราจริงๆเรามีธงนะเราจะไปเส้นนี้นะเราจะทำเส้นนี้นะเรามีธงแต่ละครั้งนะเขาออกอะไรออกความคิดเห็นนี่สองสามอย่างสุดท้ายกูไม่เอาของกูนี่แหละเนี่ย IQ 7เนี่ยคือว่าบางทีถามไปงั้นๆแหละบางทีสุดท้ายเนี่ยมีธงอยู่แล้ว เข้าใจไหมแล้วก็คือว่าตัดสินใจเองทำเองรับผิดชอบเอง บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยต้องรับผิดชอบเองมันจะมีตัวคือว่า IQ 7เนี่ยเขาเรียกว่ากลับชาติมาเกิดจบละครชีวิตละ ทำอธิษฐานจิตกลับมาเกิดทำไมถึงว่าอธิษฐานจิตกลับมาเกิดหรือว่าอะไรจบละครชีวิตโดยเฉพาะเดี๋ยวเราเสร็จพวกนี้แล้วไม่แน่ตอนบ่ายเราก็สรุปว่าเลขไหนที่เกิดการใช้กรรมเนี่ย29112 2 2 4 2อะไรยิ่งถ้าเจอ IQ 7พวกเนี้ยชาติเนี้ยเป็นชาติสุดท้ายไม่จะมาเกิดแล้วชาตินี้เราก็เหนื่อยมากๆเลยโอ้เพราะว่าที่เหนื่อยนี่เพราะว่าอะไรนะชาติที่แล้วเนี่ย ใช้หนี้ไม่หมดชาตินี้เราต้องใช้หนี้ให้หมดพอใช้หนี้หมดปุ๊บนะชาติหน้าก็โบกชาตินี้ก็โบกมือลาคือว่าไม่เอาละไม่มาละจบกันละไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องเลยรู้สึกไหมมัน
อันนี้จริงเลยค่ะอาจารย์
จริงเลยใช่ไหม มันเพราะว่าอะไรอาตมาเหมือนกันอาตมาเนี่ย IQ 7เนี่ยอาตมาเลยมาเข้าใจว่าทำไมอาตมาถึงอะไรนะอาตมาก็ยังไม่อยากจะกลับมาเกิดแล้วนะเพราะว่าโอ้โหกลับมาเกิดแล้วอาตมา ถ้าเราย้อนไปสมัยพุทธกาลสมัยพุทธกาลเนี่ยมีไหมพระที่เป็นอรหันต์แล้วแต่ท่านยังไม่ได้มาโปรดมาสอนคนเนี่ยก็มีนะยกตัวอย่างเช่นว่าพระพุทธเจ้าบิณฑบาตเสร็จแล้วเอาไปนั่งฉันต้นไม้ริมทางท้องนา มีเด็กเลี้ยงควายคนหนึ่งถ้าจำไม่ผิดไม่รู้พระชื่อพระอะไรอาตมาพุทธประวัติเนี่ยอาตมาลืมไปหมดแล้วเพราะว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้สอนธรรมะมาก เสร็จแล้วเห็นใครไปนั่งกินข้าวคนตอไม้ตรงนั้นก็ขึ้นเข้าไปยืนฟังแต่ที่พระเจ้าท่านมีญาณท่านจะไปโปรดเด็กเลี้ยงควายเพราะเด็กเลี้ยงควายมันต้องบรรลุธรรมเป็นอรหันต์ทันทีเลย พอไปปุ๊บก็สอนคนมานั่งฟัง20-50 คนก็สอนไปแต่เด็กเลี้ยงควายมันอยู่ตรงนั้นทำงานนั่น มันก็โหฟังปิ้งบรรลุธรรมเป็นอรหันต์พระเจ้ารู้แล้วอันนี้บรรลุธรรมแต่ยังไม่ได้บวชเป็นอะไรนะเป็นพระเป็นอามาก็ต้องไปหาผ้าบางสกุลตามขยงขยะตามต้นไม้ที่เขาเอาผ้าไปผ้าก็เราไปคุยขยะปุ๊บไอ้ควายมันว่าใครมาแย่งอาหารกูว่าควายมันวิ่งมาขิดตายแล้วแต่พระอรหันต์โดนควายขิดตายก็จะโมโหจะเฮ้ยมันฮะ
พาหิยะ พระพาหิยะ
พระพยะใช่ไหมนะขิดตายปุ๊บอ้าวเลยก็อะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวชาติหน้าค่อยมาเผยแพร่มาสอนกันเลยกันอธิษฐานคือว่าสายมหายานเนี่ยเขามีการปฏิบัติธรรมว่าเขาไม่ตายนะเขาจะอธิษฐานจิตกลับมาเกิดใหม่ไม่ว่าที่เปรตก็ดีเลยที่จริงก็เราเนี่ยเกิดมาหลายรอบแล้วเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยถ้าเราไปดื่มอะไรอายาสก้าเนี่ยเราจะรู้เองว่าเราจะตายกี่รอบแล้วแค่ตายเนี่ย เมื่อวานเนี่ยอย่างเนี้ยเมื่อวานเนี่ยกับคุณอะไรนะคุณเติ้ล
เติ้ล
ไปหมดแล้ว
พี่ว่า
ไม่มีแล้วมือก็เลยไปแล้วมันเหมือนกับอันนี้มันตายจริงๆนะแต่มันไม่ตายนะลมหายใจหัวใจเต้นแต่ว่าร่างกายมันซัดดาวหมดเลยมันไปหมดเลยนะอันนี้อารมณ์มันโอ้โหอาตมาเคยรับมันดื่มไปในครั้งนั้นอ่ะ30 กว่ารอบอ่ะ30 กว่าครั้งอ่ะมันก็ตายแล้วก็ดับตายแล้วก็ดับตายแล้วก็เกิดตายแล้วเกิดโอ้จนเบื่อเลยว่าไม่ไปแล้วไม่ดูแล้วความตายบางทีไม่รู้เราไปอยู่ไหนมาบ้างเกิดที่ไหนมาบ้างไม่รู้ สนุกจริงๆนะที่จริงนะที่จริง
เออเอามามั่งอาจารย์น่าจะเอามาด้วย
อาตมาว่าพวกเราเนี่ยต้องได้ลองสักวัน แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ลองไม่รู้นะ เราต้องส่งขึ้นไป เสร็จแล้วพอเนี่ยเหมือนกันอาตมาเลยว่าอาตมา
มันมีด้วยเหรอ
IQ 7เนี่ยอาตมาเลยจำความได้ตอนเป็นเด็กอาตมายังไม่ได้บวชหรือว่าบวชแล้วเนี่ยที่ตอนเป็นเด็กอาตมามีความฝันอยู่ครั้งหนึ่งฝันครั้งไม่ใช่ครั้งฝันบ่อยมากฝันแบบนี้ โดนถีบลงมาจากบนอะไรนะบนฟ้าถีบลงมาแล้วก็ห่อตัวมา มันก็จะถึงพื้นก็ตก พอมาตกพื้นสะดุ้งตื่นที่ไหนได้ฝันตกมาจากบนฟ้า
โรงแรมอมารตี
อ๋อก็เลยว่าอ๋อสงสัยอาตมาเมื่อก่อนขึ้นไปไม่รู้ชั้นไหนแล้วแต่สงสัยไปผิดกฎสวรรค์นะผิดกฎฟ้าเนี่ยเขาเลยถีบส่งมา
โรงแรมอมารตี
ข้างล่างเนี่ยเฮ้ย ยังขึ้นไปไม่ได้เพราะว่าคุณเนี่ยยังอันนี้บางทีนะบางทีเหมือนกับลูกโลกลูกโลกตอนบางที ตอนเป็นฝันชอบมันกับเรานั่งอยู่บนยอดหนึ่งขั้วโลกเหนือนะเรามองมาเนี่ยโอ้มันแม่นี่นะแต่เราไม่พ่อเราแม่เราพี่น้องเรามันก็มันสงสารน่ะที่กลับมาเนี่ยเขาว่า
อามา โรงแรมอมารตี เชียงใหม่
เรามันทำไมไม่ขึ้นมาทำไมอยู่ตรงนั้นทำไมกลับมานี่คือว่าคนที่ IQ 7เนี่ยมันทำไมกลับชาติคือว่าอยากจะมากลับมาช่วยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเราเนี่ยที่สมมติเราถึงแล้วแต่ว่าเขายังไม่ถึงเราอยากจะดึงเขาขึ้นไปด้วยเลยกลับมาช่วยโอ้พอดีมากลับมาโอ้โหไม่ง่ายนะเราจะช่วยญาติพี่น้องเนี่ยบางทีเขาก็เห็นเราตั้งแต่ตีนเท่าฝายเนี่ยเราจะโปรดจะสอนจะอะไรเขาเราสอนไม่ง่ายเหมือนกันแม้แต่โยมพ่อจะมาสอนอาตมาก็สอนบวชมา10
ลงมาแล้ว
ปี 20 ปีนะท่านก็ไม่ฟังเราโยมแม่ก็ไม่ฟังเราเพราะว่า
อมารตี
เราอยู่หน้าท่านเราก็ยังเป็นลูกอยู่ดีเราไม่ใช่เป็นพระนะพระลูกก็ดีแต่เขาก็ไม่ฟังเราเขาก็จะสอนเราตอนหลังนี่จะมานั่งกลับมาเนี่ยอาตมาก็นั่งฟังแม่อาตมาไม่สอนนะปล่อยท่านพูดท่านสบายใจท่านเหนื่อยแล้วท่านลุกไปพอไปอาบน้ำแล้วก็ไม่ฟัง
ไวเลส
ก็ฟังสัตว์ท่านสอนให้ท่านสอนไปเพราะว่ามันสอนยากนะยากตัวเองหรือพี่น้องด้วยนี่ยิ่งยากเลย
ไปมาเยี่ยวก็ได้ ไม่หลอนพอๆ
ตอนหลังจะมาเรียนตัดหางแล้วพ่อแม่พี่น้องญาติเลยมาเรียนก็เรียนไม่เรียนก็ไม่เป็นไรให้ไปเรียนกับคนอื่น โอเค IQ 7 IQ 7ที่ตัดสินใจเองกลับชาติมาเกิด
ไม่ได้สติ
กลับชาติมาเกิดโอ้รอบนี้ที่มานั่งนี่หลายคนนะกลับชาติมาเกิดคนหน้า
โลโก้
คุณเติ้ลใคร IQ 7บ้างยกมือดิอันนี้ด้วยเนี่ย IQ 7นะคุณคมด้วยโอ้3 4 5 คนเลย IQ 7 เอ้หลวงพ่อไปไหนหลวงพ่อก็ไอคิว7นี่ใช่ไหม369ใช่ไหม เนี่ยมีเลข9เนี่ยหลวงพ่อเอ๊ะทำไมถึงมาบวชเห็นไหมเพราะว่าสงสัยเมื่อก่อนเนี่ยบรรลุธรรมแล้วขึ้นอรหันต์แล้วแต่ว่าโอ้ลืมไป อะไรนะพ่อแม่ไม่ได้เอาไปด้วยไม่ได้สอนแม่กลับมาครั้งนี้ต้องมาโปรดพ่อแม่โปรดเมียโปรดลูกโปรดอะไรต้องมารับภาระต้องอะไรเนี่ยต้องมาดูแลต้องมาอะไร เขาก่อนเนี่ยหนีไปครั้งนี้ก็ต้องกลับมาพอมานี่ปุ๊บมีครอบครัวมีอะไรเสร็จแล้วก็อะไรต้องอะไรนะมาบวชอีกเพราะว่าพลังงานเนี่ยบางทีคือว่าคลื่นมันไอคิว7เนี่ยคือว่าตอนนี้หมดหนี้หมดสินแล้วพ่อแม่ก็ช่วยเหลืออะไรๆก็สบายแล้วคือว่ามันคล้ายๆว่ามาใช้กรรมมาใช้กรรมมาอะไรทำนอง369ตั้งแต่อดีตแล้วมาบวช โอเคต่อไปเรามาดู IQ สูงกับ IQ ต่ำนี่ต่างกัน สมมติว่าใช้ IQ 1ข้างบน1ข้างล่าง7หรือว่าข้างบน2ข้างล่าง4หรือว่า อันนี้2 5อะไร ความคิดสูงการกระทำต่ำแบบไหนอันนี้เป็นไงความคิดเนี่ยพวกนี้ไม่ค่อยคิดไม่ค่อยผ่านสมองคือว่าไอ้เลข7เนี่ยทำไปเลยทำไปแล้วก็อะไรรายงานทีหลังภาษาจีนเลยว่า เซียนจางโฮโจคือว่าอะไรทำก่อนแล้วค่อยอย่างกับบ้านเนี่ยไม่ต้องไปขออนุญาตขออะไรทำไปเลยแล้วค่อยยื่นขอทีหลังอ้าวเนี่ย คนเนี่ยซื้อตั๋วอะไรนะขึ้นรถไฟแล้วไปซื้อตั๋วบนรถไฟพวกนี้จะคือว่าตัดสินใจทำอะไรไวแต่ไม่คิดไม่ผ่านความคิดเลย ไม่ค่อยคิดอะไรเป็นไหมเป็นไหม คนที่ IQ 7 ข้างล่างเนี่ยไม่ใช้สมองเท่าไหร่จะทำอะไรทำเลย
เพราะมันผ่านการ กรองมาแล้วอ่ะเลยอัตโนมัติเร็วมาก
ใช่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  ใช่ใช่ไม่แต่ถ้า7กับ7นี่อีกต่างหากของเรานี่7กับ7นี่อีกแบบหนึ่งใช่อันนี้คือว่าทำไปแล้วเสียใจจังเอ๊ะไม่น่าไปตบเขาเลยไม่น่าไปนี่เขาเลยโอ้เสียดายสงสารเขาไม่น่านี่เลยบางทีมันจะอันนี้เหมือนกันอาตมาเนี่ยวันนั้นอาตมาได้ยินข่าวมันมีคนนินทาอาตมาว่าอาตมาเลยขึ้นเลยของขึ้นเลยอาตมาเลยมาไลฟ์สด
อ๋อ
พูดไปชั่วโมงหนึ่งเต็มๆพูดไป1 ชั่วโมงเต็มๆขอให้คนที่โดนอาตมาด่าว่าโอ้โหของเขาก็ขึ้นเหมือนกันนะครับเราแค่ได้ยินคนแค่พูดเราแค่3 คำอย่างเงี้ยเราพูดไปชั่วโมงหนึ่งอ่ะเราดูสิว่า แล้วเขาก็ต้องตอบมาแค่ไหนครึ่งชั่วโมงเลยเงี้ยตอบมารวมมาแบบ A16 ใส่มาหลังคาคุณหมดเลยเงี้ย แล้วก็งั้นก็เลยว่าไม่เอาแล้วไม่ไปสู้เขาแล้วเรายอมแพ้ดีกว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารเราก็ไม่เอาไม่ไปต่อต้านโอแค่นี้บางทีเนี่ยบางทีพูดอะไรไปคำพูดเนี่ยมันอันตรายมากเลยอาตมาเลยรู้ว่าต่อไปเนี่ยเวลาอาตมาไลฟ์สดเนี่ยอาตมาไม่ไปยิงลูกศิษย์คนไหนไปพาดพิงคนไหนไปนี่คนไหนแล้วเพราะว่าถึงได้ยินมาก็เอาให้มันได้ยินเข้าหูซ้ายออกหูขวาพอแล้วหรือว่าใครมีเรื่องอะไรก็อย่าไปมารายงานอาตมาเพราะว่าเดี๋ยวจะมาไปวิเคราะห์วิจารณ์ อะไรนะ ฮุนเซนไปวิจารณ์ทรัมป์วิจารณ์สีจิ้นผิงอะไรเนี่ยคือเดี๋ยวสีจิ้นผิงส่งเครื่องบินมาตุ๊ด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 ตำหนักมาพังเลยไม่ได้จะมาเลยว่าอันนี้แค่ลูกศิษย์แค่นั้นนะเนี่ยโอ้โหเหมือนกับทัวร์ลงเลยเต็มเลยคิดว่าเนี่ยมันต้องแบบว่าไม่ทันคิดนะ พูดไปแล้วไม่ทันคิดมานั่งคิดเสียใจทีหลังทำนองนี้แหละเข้าใจไหมโอเคถ้ากลับกันอ่ะ กลับกัน กลับกันนี่แบบไหนข้างล่างอันนี้เป็นบวกนะบวกแต่ว่าติดลบต่ำ ข้างบนสูงข้างล่างต่ำมีไหมในนี้มีไหมใครมีอย่างนี้บ้าง ในนี้มีเนี่ยมีไหม ถ้าข้างบนสูงข้างล่างต่ำนี่ก็หลวงพ่อว่าใคร หลวงพ่อเจ็ดเห็นไหมหลวงพ่อเจ็ดข้างบนเจ็ดข้างล่างสองเห็นไหมความคิดสูง ข้างบนข้างล่างต่ำ อันนี้เป็นแบบไหนพวกนี้คิดเยอะเนี่ยคิดเยอะแต่ไม่ลงมือทำสักทีเลย ใช้ความคิดเยอะโครงการโปรเจกต์ปีนี้จะไปธุดงค์นั่นจะไปนี่จะไปทำนั่นจะไปเรียนนี่จะทำอะไรไม่ก้าวขาออกจากประตูเลย คือว่าพวกนี้จะใช้ความคิดเยอะแต่ไม่กล้าทำลงมือทำ คิดอยู่นั่นแหละคิดย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำแต่ไม่ทำสักทีหรือว่าโครงการโปรเจกต์อะไรแผนเสร็จหมดแล้วในหัวมีหมดแล้วแต่ไม่ลงมือทำสักทีบางครั้งที่เขาว่าพวกนี้มีแต่พูดไม่ทำ เห็นไหม แล้วบวกลบเนี่ยเรามาดู7กับ7อ่ะ เห็นไหมอย่างกับของอะไร7กับ7 5กับ5อะไรเนี่ยไอ้ที่สูงๆหรือว่า6กับ6หรือว่าอะไรเนี่ยหรือว่า5กับ6หรือว่าอะไร7กับ7เนี่ยมันบวกกับลบเนี่ยอย่างกับของคุณเติ้ล คุณเติ้ลนี่คือว่าปากว่ามือถือ ปากพูดออกไปปุ๊บเนี่ยสมมติโมโหใครปุ๊บมือไป หรือว่าจานบินไปเลยเนี่ยว่าพวกนี้จะ ปากกับใจตรงกันมือ ในปากไปพูดปุ๊บทำปั๊บทำปั๊บพูดปั๊บปั๊บเลยไปเลย
คือซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก
ใช่ใช่ไวนะใช่ไหมแล้วไม่ต้องคิดอะไรมาก
แต่เวลาคือเขาดับก็ดับได้เลยทันที
นั่นแหละไวมากพวกนี้จะไวมากเหมือนกันพวกเนี่ย IQ 77เนี่ยเรียนรู้อะไรนะเราไปเรียนทำยาเราไปเรียนนวดเรียนตอกเส้นเรียนอะไรเรามอง มันก็แค่นี้ง่ายนิดเดียวไม่มีอะไรยากเลยตอกแค่นี้บางทีไม่ต้องสอนหรอกเปิดดูในทุกก็เป็นละเนี่ยนะเลข7เนี่ยมันปีของเก่าที่ว่าหรือว่ามันมีของเก่าเลยของที่เราเนี่ยไหม9แล้วก็มีมาแล้วเหมือนกับธรรมะธรรมโมเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้ไม่ใช่ว่าเรียนชาตินี้ชาติที่แล้วก็เรียนจบปเรียน9มาแล้วรู้หมดแล้วเรื่องธรรมะธรรมโม
อาจารย์ถีบออกจากสำนักเลยทีนี้
ใช่ ใช่ใช่อาจารย์ไม่ค่อยเอาอยู่ใช่เพราะว่าเก่งกว่าอาจารย์ เพราะว่า6เห็นไหมเรื่องบำบัดรักษารู้หมดแต่ว่ายังเจ็บป่วยอยู่เอาตัวเองไม่รอดเลข3โอ้ธรรมะอะไรเนี่ยก็รู้หมดพูดได้แต่พูดไม่เข้าหูคนสักคนหรือว่าอะไรหรือว่าอะไรเนี่ยมันคล้ายๆว่า มันรู้หมดแต่คือว่าจะไม่คนที่รู้หมดแต่มันไม่รู้อ่ะบางทีอ่ะ มันรู้หมดแต่ว่ามันไม่รู้มันเหมือนกับมันติดตรงไหนอยู่ เข้าใจไหมดังนั้นเนี่ยเลขเจ็ดเลขเจ็ดเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีปัญญาแล้วถ้าพูดถึงเนี่ย IQ 77เนี่ยชาติก่อนเนี่ยบรรลุธรรมไปแล้วสำเร็จแล้วตอนเนี้ยแค่เอามาแบ่งปันเอามาถ่ายทอดมาให้คนพอแล้ว ก็เหมือนกันเนี่ยอาตมาเพิ่งมารู้ว่าโอ้อาตมา IQ 7เนี่ยอาตมาจบละครชีวิตแล้วทำไมจบละครชีวิตอ่ะด็อกเตอร์เนี่ยอาตมาไม่ต้องเรียนคนเอามาให้ละตอนนี้มีมหาลัย ฟลอริดาไม่รู้เนี่ยอาตมาชุดอาตมายังอยู่เลยไปรับ ก่อนอาจารย์ไตเขามาให้มหาบัณฑิตด็อกเตอร์ตอนนี้กำลังสมัครเรียนอาตมาเนี่ยทุกคนอะไรนะ บางคนเนี่ยต้องเรียนประถมมัธยมประถมม.ต้นม.ปลายมหาลัยแล้วก็ป.โทป.เอกถึงจะจบใช่ไหมแต่ของอาตมาเนี่ยเรียนกลับกัน กลับตรงไหนวะจบด็อกเตอร์กันเนี่ยเลขเจ็ดเนี่ยเนี่ยจบด็อกเตอร์จบไปเลยแล้วก็อะไรนะสงสัยจบปีที่แล้วหรือว่าใช่เป็นจบชาติที่แล้วแล้วเขาเพิ่งเอามาให้นะใส่หมวกใส่อะไรใส่ด็อกเตอร์มาให้ตอนหลังนะตอนแต่มาก็ไม่อยากจะใช้นะรู้สึกว่าเราไม่ใช่ด็อกเตอร์นะเราเป็นด็อกเตอร์กระดาษเพราะว่าด็อกเตอร์ห้องแถวกลัวคนว่าบางทีไม่อยากใช้ มีใบประกาศมีอะไรอยู่ตอนนี้เราสมัครเรียนเอาปโทปโทปเอกด้วยอันนี้เป็นด็อกเตอร์กิติมาศักดิ์อะไรเนี่ยที่เขาให้ว่าเราเนี่ยสอนคนเรามีลูกศิษย์ลูกหาเราชำนาญเรื่องจักรดูเราชำนาญรหัสชีวิตมันเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าด็อกเตอร์ที่จบกันมาแบบที่ในวิทยาลัยจริงๆแต่ด็อกเตอร์เนี่ยเอาไปใช้ทางการไม่ได้เพราะว่า ทางการก็บางทีก็ต่อต้านนะบอกว่าพระทั้งหลายที่ด็อกเตอร์บางทีเนี่ยเอามาประดับตรงอะไรนะดชเด็กชายฟทแพทย์แผนไทยอะไรด็อกเตอร์นี่ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะแต่ไม่อยากพูดเดี๋ยวไปกระแทกเขาเดี๋ยวยุ่งเดี๋ยวเขายึดคืนอาตมาก็ไม่รู้ แต่อาตมาใครมาให้ก็ได้บางคนเนี่ยอเมริกาเนี่ยมีเยอะเลยนะด็อกเตอร์แบบนี้นะอาตมาก็ได้เอามาให้อาตมาก็รับอาตมาก็สอนคนเหมือนเดิมแล้วมันก็กินข้าวเหมือนเดิมนอนเหมือนเดิมขี้เหมือนเดิม โอเค77556นี่ก็คือว่าตัดสินใจอย่างนี้นะครับแล้วถ้าเรามาเจอ1กับ1หรือว่า2กับ2 3กับ3หรือว่าต่ำๆทั้งสองเลย ทั้งบวกทั้งลบต่ำเลยเนี่ยโอ้โหอันนี้ต้องถ้ามาเรียนรหัสชีวิตเนี่ยประมาณว่า3รอบเนี่ยยังไม่จำมาแล้วมาแล้วมาอีกมาทวนแล้วอีกกว่าจะจำกว่าจะบังออกเพราะว่าพวกนี้มันต้องผลักต้องดันต้องถูต้องไถต้องนี่ถึงจะจำได้พวกนี้จะเพราะว่าเขาไม่มีของอะไรมาก่อนเลยเขาต้องมานับเลขศูนย์ใหม่พวกนี้ต้องมีการผลักดัน บางทีจะมาเข้าใจเลยนะครับคนอะไรนะ เนี่ยหัวหน้าเนี่ยอยู่นี่ต้องการกระทำเนี่ยฉลาดนะแต่ความคิดเนี่ยไม่เอาอะไรแล้วเต็มละไม่ยอมไม่ใช่เพราะการกระทำไม่เอาแล้วแต่ความคิดเนี่ยอยากจะได้อยู่ ทำนองนี้สอง โอเค IQ เราไว้เพียงแค่นี้ตอนนี้กี่โมงแล้ว10 โมงแล้ว ให้พักเบรก10 นาทีเดี๋ยวเราจะมาขึ้นหัวข้อใหม่แล้วนะ